ห้า ผลไม้ช่วยลดไขมันในเลือดสูง หนึ่ง ส้มผลไม้รสเปรี้ยวมีวิตามินซีและเส้นใยสูง และมีคุณสมบัติในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนในการช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ที่อันตรายได้ สอง ผลไม้ที่มีไฟเบอร์ ผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่เราควรกินเนี่ยคือแอปเปิลแล้วก็ลูกแพรนะ จะอุดมไปด้วยเส้นใยที่ละลายน้ำได้ จะดีต่อสุขภาพหัวใจ และสามารถช่วยลดภาวะคอเลสเตอรอลสูงได้เช่นเดียวกัน สาม อะโวคาโด มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะจำนวนมากเลยแหละ ซึ่งมีประโยชน์ต่อหัวใจทั้งยังช่วยเพิ่มระดับ เอช ดี แอล ไขมันดี และลดไขมันไม่ดี แอล ดี แอล ได้ สี่ ผลเบอร์รี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจและก็โรคโรคเรื้อรังต่างๆได้ รวมถึงยังช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ห้า กล้วยอุดมไปด้วยเส้นใยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น กล้วยยังเป็นแหล่งของโพแทสเซียม และไฟเบอร์ที่ดีด้วยนะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตได้ ใครเห็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ